ในที่ที่3นะครับข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลนะครับ สำหรับกลุ่มเป้าหมายหลักที่เชิญเข้าร่วมประชุมประชาสัมพันธ์รับฟังความเห็นในวันนี้นะครับ เวลา 13:50 น. ถึงเวลา 14:30 น. นะครับประชาชนนะครับและออกข้อซักถามต่างๆนะครับที่มีต่อโครงการครับ จากนั้นเวลา 16:30 น. นะครับจะเป็นพิธีการปิดการประชุมครับ ต่อการประชุมครับสิ่งที่3จะเป็นแบบสอบถามความคิดเห็นต่อโครงการนะครับ
สิริพัฒน์ รัตนชวี วิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษสำนักงานโยธาธิการผังเมือง และผังเมืองจังหวัดชุมพร ในนามของตำบลบางมะพร้าว ผมขอขอบพระคุณ นายสิริพัฒน์ รัตนชวีที่ได้เสียสละเวลาและให้เกียรติมาเป็นประธานในการประชุมประชาสัมพันธ์โครงการเพื่อชี้แจงสรุปผลการศึกษาโครงการกัดเซาะชายฝั่งทะเลในหลาย จากปัญหาคลื่นกัดเซาะชายฝั่งได้หลาก โดยสันฐานและสภาพชายหาด กรมโยธาธิการจึงได้จัดทำโครงการประเมินผลและติดตามผลกระทบจากการก่อสร้างเขื่อนป้องกัน โดยพื้นที่ชายฝั่งทะเลบริเวณตำบลบางมะพร้าว ประกอบด้วยบริษัท ATS บริษัทตามโครงการที่ดำเนินการ นี้ต้อง และชายฝั่งทะเลจากโครงสร้างส่งผลกระทบกัดเซาะชายฝั่งบริเวณพื้นที่ต่อเนื่อง หรือข้อเสนอแนะอันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ในนามของตำบลบาง
ครับ ตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาคเอกชน สื่อมวลชน และประชาชนในพื้นที่และข้างเคียง ตลอดจนประชาชนที่มีความสนใจทุกท่านครับ กระผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้เป็นประธานการประชุมประชาสัมพันธ์โครงการ เพื่อชี้แจงสรุปผลการศึกษา โครงการประเมินผลและติดตามผลกระทบจากการก่อสร้างเขื่อนป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งระยะที่ 3 ชุมพรขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง จากรายงานของกำนันตำบล
ดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ ขอสวัสดีท่านกำนันตำบลบางมะพร้าวผู้แทนโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดชุมพรนะคะและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะดิฉันนางสาวเยาวลักษณ์สลัดเอี่ยมนะคะ เป็นผู้แทนจากบริษัท STS Engineering Consultant จำกัดนะคะ จะขออนุญาตมานำเสนอผลการศึกษาในโครงการประชุมประชาสัมพันธ์โครงการสวนไม่ได้ว่ามาเปิด ดูต้องมีการเข้าสู่โปรแกรมมีการสำรวจรูปตัดชายหาดนะคะ อันนี้เราดูอะไรบ้าง 1 การเปลี่ยนแปลงชายฝั่ง 2 ดูการเปลี่ยนแปลงเส้นชายฝั่ง
ที่เกิดจากเขื่อนแล้วก็โครงสร้างเขื่อนยังอยู่ในสภาพดีนะคะแต่ที่ปรึกษาก็ได้มองเห็นถึง ความสามารถในการพัฒนาพื้นที่ในอนาคตนะคะเราก็เลยได้ออกแบบค่ะเป็นสองทางเลือกนะคะในการพัฒนา พื้นที่บริเวณนี้นะคะให้ทางเดินบนสันเขื่อนค่ะแล้วก็เพิ่มบันไดทางขึ้นลงชายหาดนะคะซึ่งบริเวณพื้นที่โครงการตรงที่เราศึกษาเนี้ยนะคะไม่ได้มีทางขึ้นลงชายหาดเลยนะคะแล้วก็ทางเลือกที่สองค่ะก็คือ เป็นการเพิ่มบันไดขึ้นลงชายหาดอย่างเดียวได้ไหมหรือว่าจะให้ลดลงอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคนสามารถที่จะเสนอแนะได้ค่ะมีการปรับปรุงทางเดินบริเวณสันเขื่อนค่ะโดยของพื้นที่บางมะพร้าวมากที่สุดนะคะเนื่องจากเป็นการปรับปรุงที่เป็นเต็มรูปแบบสามารถใช้ประโยชน์เขื่อนได้ อย่างเต็มที่ทางเลือกแนวทางในการปรับปรุง มีเท่านี้
ไปที่ทางเลือกอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นทางเลือก
ใช้เวลา นานหลายปีนะครับ คืออย่างนี้นะครับ ผมเนี่ย เป็นคนหมู่12พื้นที่ตรงเสียง หมู่บ้านผมเนี่ยครับ ท่านทั้งหลายครับ มันได้รับผลกระทบจากตรงนี้ ของการกัดเซาะ จากการสร้างตัวเขื่อนที่ แม่น้ำสวนของออกปากร่องนะครับที่ปากน้ำสวนหมู่บ้านผมเนี่ยได้รับผลกระทบเต็มๆก็คือการกัดเซาะ ชายฝั่ง
คนที่10 ไร่ก็แบ่งคนละไร่นะครับถ้ากัดเซาะสภาพได้เปลี่ยนแปลงทั้งหมดคือมันจำเป็นต้องสร้าง แต่ถ้าเป็นเคสที่ยังไม่ได้สร้างก็ผมคงจะไม่ให้พวกคุณสร้าง เพราะธรรมชาติเมื่อก่อนมันไม่ได้กัดเซาะดินสามารถ balance ได้
ข่าวว่ามีครูหมู่8จะทำ อย่างที่ผู้ใหญ่ชายนโยบาย คือในเมื่อโครงสร้างธรรมชาติมันถูกเปลี่ยนแปลง มันย่อมเปลี่ยนแปลงทุกระบบเพราะว่าโครงสร้างแข็งเมื่อลงไปแล้วเมื่อกี้ผมดีใจนะผู้ใหญ่ชายกลับมายอมรับเมื่อก่อนเรามีข้อขัดแย้ เรื่องโครงสร้างแข็งกับโครงสร้างเป็นไม้ปักอยู่กันคลื่น ก็เป็นปัญหากันเรื่องเวลาจะทำประชาคมจะทำไอ้ที่กันคลื่นของหมู่ 11 หมู่ 8 อะไรก็แล้วแต่ท่านก็จะเลือกไม้ปักประมาณ
ครับขอบคุณครับแล้วก็ ประเด็นจุดจอดเรือก็คิดเหมือนกันที่ผู้ใหญ่หมู่10เขียนเตรียมไว้ด้วยครับเพราะว่าก็เป็นดีไซเนอร์เหมือนกันก็มองเห็นว่ามันน่าจะ ออกแบบให้พี่ๆเขาหน่อยครับไม่ใช่ว่ามีแต่แค่เกิดแต่ยังไม่ ยินยอมการใช้ เรียนผู้แทนส่วนราชการนะครับตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานภาคเอกชนครับ สื่อมวลชนและประชาชนในพื้นที่และพื้นที่ข้างเคียงครับตลอดจนประชาชนที่มีความสนใจทุกท่านครับ การประชุมประชาสัมพันธ์โครงการเพื่อชี้แจงสรุปผลการศึกษาในครั้งนี้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนื่องจากทุกท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของโครงการ และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ในนามจังหวัดชุมพร ขอขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้เสียสละเวลามีค่าเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมใคร่ขอโอกาสปิดการประชุมและ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้ให้ความสำคัญและมีความสนใจ พร้อมกันเข้าร่วมประชุมส่งผลให้การประชุมรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้ ประสบผลสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับก็สำหรับท่าน